มนัสเสียงกล้องเกษตรจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้มาที่อำเภอโนนสูงอยู่ข้างๆที่ท่านเกษตรอำเภอวันนี้มาอุ้มลูกน้อยอยู่หลานเนาะ เป็นผู้หญิงเนาะ
ค่ะผู้หญิง
อ๋อ
เลย
หนูนาแม่หนูนาลูกน้องเนยนะก็เข้าโครงการกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชัยวัฒน์ ชื่นโกสุมเนาะปลูกต้นไม้ให้น้อง ปลูกไม้ปลูกกี่ต้น
ห้าสิบต้น
ห้าสิบต้นปลูกห้าอย่างอีกยี่สิบปีน้องก็จะมีเงินล้านหนึ่งนะน้องเนยเนาะ ยิ้มยิ้มยิ้มใหญ่เลยจะมีตังล้านหนึ่งแล้วท่านผู้ว่าคุณตาผู้ว่ามอบให้เนาะคุณตาผู้ว่าใจดีให้ให้แม่ปลูกต้นไม้แม่หนูนาปลูกต้นไม้แล้วน้องเนยจะได้ หนึ่งล้านเนาะอายุยี่สิบปีเป็นสาวมีตังด้วยหนึ่งล้านดีใจยิ้ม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 ให้ยิ้มให้คุณตาดูหน่อยเร็ว
ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่านะครับที่ได้ให้ ของขวัญแก่ลูกหลานครับยี่สิบปีก็น่าจะมีเงินล้านตามที่ท่านผู้ว่าให้นโยบายมานะครับผมก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงนะครับ
น้องเนยหลับแล้วนะ
อืม